ว้าวทุกคนสตรอเบอรี่แข็ง <laughs> พี่น้องจะกินได้บ่ โอ้ คนสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลจ้า เอา มางานโสมจ้าทุกคนงามงาม ไปชมกันเลยว่าจะมีสินค้าอะไรให้เราชม
โฮมเลย
ข้าวสั้นๆหน่อยชม
뜨거워요.
ฮอนได้ฮอน
뜨거워요, ฮ้อน
มันฮอนได้อย่าอ่อนเจ็บไหมอ่อน มันฮอนอย่าอ่อนอย่าพึ่งเด้อมันฮอน โทริยากิร้านนี้จะอร่อยไหมมากินกันนะ อืม
ย่างเมื่อบอก
อร่อยค่ะ ได้มาแล้วขนม มันหวาน น้ำตาลมะพร้าวไม่ง่าไม่กลัว อืม แป้งนุ่มๆอร่อยอยู่จ้ะ
มันบ่หวานครับ
เฉยบนรถสามวัน สามวัน อืมแซ่บเลยอ่ะ เขาโถ เขาวงเขายังปะ บรู้เออภาษาบ้านเฮา ชิมฟรี มันจะเป็นถั่ว
일부러 주문하시면
ว้าวสมทอด
칠십구만 이천 원이야. 내 말이 거짓말이면 십 원도 안 내. 내지마. 내가 다 물어줄게.
เอามาหอดก็กิน
어, 천천히 드세요.
เลยบ่
กินเลยตัว
천천히. 예? 내가 다 물어줄게. 예, 저기 쓰고. 어.
เอาเงินมาหลายอยู่
자,
หลาย อยู่
หลายเท่าที่
자, 이제, 이제 여기다 바꿔 쓰면 돼.
มี
괜찮아. 먹고 싶어서 한 달에 삼만 구천 원대는 부담이 가면 안 써도 돼요. 나 주세요, 이제.
มาจ้าทุกคน
거기 뭐, 어?
โอ้
그렇지. 그, 그, 내가 그거 물어보려고 그래서. 자, 잠깐만 얘기해.
ถูกทิม
자.
อร่อย
아니, 안 됐, 됐어요.
มันกันว่างเมียวโคราชเจ้าคือจำ
아, 됐어요, 이제. 자.
วิวสวยมากเลยนะคะ นี่ละงานโสมพี่น้อง